ทราบไหมคะว่าคนเรามีภาษาในการเข้าใจคนอื่นที่ไม่เหมือนกัน บางคนใช้หูเป็นหลัก ต้องฟัง ต้องถาม ต้องให้ได้ยินคำพูดชัดๆถึงจะเข้าใจ บางคนใช้ตาเป็นหลัก จับความรู้สึกจากสีหน้าแววตาหรือพฤติกรรม บางคนใช้ใจเป็นหลัก รู้สึกเลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่เหมือนเดิมถึงแม้เขาจะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ตาม บางคนใช้เหตุผล ฟังข้อมูล วิเคราะห์ลำดับความคิดแล้วถึงจะเข้าใจ บางคนใช้ประสบการณ์ส่วนตัว เข้าใจคนอื่นจากสิ่งที่ตัวเองเคยเจอ คล้ายๆกันนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยคือรูปแบบการรับรู้ที่แตกต่างกันของมนุษย์ และไม่มีแบบไหนที่ดีกว่าแบบไหนเลยค่ะ มันก็แค่ต่างกันเท่านั้นเอง เราไม่ได้เข้าใจยาก เราแค่ใช้ภาษาที่ต่างจากบางคน และบางทีเราก็ที่เราถามซ้ำเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่เข้าใจนะ แต่มันเป็นเพราะว่าเราอยากเข้าใจให้ถูก ยิ่งเราทำความเข้าใจโลก รู้ว่าเราทำความเข้าใจโลกผ่านวิธีไหนเนี่ย มันก็ยิ่งจะยิ่งทำให้เราให้อภัยตัวเองได้ง่ายขึ้น เวลาที่เราเข้าใจอะไรไม่ตรงกับคนอื่น และเราก็จะเข้าใจคนอื่นได้ง่ายขึ้นด้วย โดยไม่เผลอตัดสินว่า เธอนี่เข้าใจยากนะ ทำไมพูดแค่นี้ไม่รู้เรื่อง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ที่ดีและการเข้าใจกันมันไม่ได้เกิดแค่จากการพูดเก่งหรือฟังเก่งเท่านั้น แต่มันมาจากความที่เราตั้งใจฟังกันด้วย ถึงแม้ว่าเราจะใช้ภาษาคนละแบบก็ตาม